สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ ขณะนี้นะคะก็
วันนี้หลังจากที่เราพักที่นี่สองคืนเนาะ
เราก็กำลังจะออกเดินทางนะคะ ก็ไป
นะคะใช่ไหมพี่เฟื่อง
อ่าที่หน้าศาลนะคะนี่นะคะ
วันนี้เราพักที่นี่สองคืนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าสองคืนนะก็เป็นโรงแรมบีทูนะคะก็วันนี้เราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะพรุ่งนี้เราก็คงได้ไปดำเนินชีวิตที่จำปาดงเหมือนเดิม
นี่นะคะ แมน
<laughs> เป็นไงพี่เฟื่องสองวันที่ผ่านมา
อ่ะก็หลับสบายค่ะ
พัก เตียงนุ่มๆไหม
อือฮึ
แอร์เย็นฉ่ำเลย
หลับสบาย
เมื่อเย็นนี้ได้ข่าวว่ามาถึงสลบเลย
สลบเลยค่ะ
ไลเลิงก็ไม่ไล
นอนเลย ไม่ไลฟ์ค่ะ นอนเลยค่ะ
นอนเลย
ใช่ เพราะว่ามันเพลียเนาะ มันเพลียแดดเนาะ
อืม
แล้วเราก็เดินทางมาด้วย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกอ่อนล้า
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปนั่งอยู่หน้าศาลทั้งวันเลย ไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยกลับมาก็เลยอ่ะ
อืม
เราก็อยากพักผ่อน คือไม่อยากไลฟ์แล้ว
อืม
เพราะเราไลฟ์ทั้งวันแล้ว
ค่ะ
เราไลฟ์ทั้งวันแล้ว ก็เลย มาถึงก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย นอนให้พักผ่อนให้มันหายร้อนหายอะไรเสร็จก็ประมาณหกโมงกว่าๆก็อาบน้ำนะคะ
<laughs> เออ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พักผ่อนเลย
อืม
น้องแมวก็หลับแต่หัวค่ำเหมือนกัน
บ่
ใช่ค่ะ
โอ้โฮมิน่าไม่ได้ยินเสียงมาเคาะว่าไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็แสดงว่าหลบ
ก็หลับแต่หัวค่ำเหมือนกัน ไม่เลย หลับ
หลับเหมือนกันเพราะทางนี้ก็หลับ
เพราะน้องแมว ใช่ เพราะน้องแมวเขามีขนม
ทางนี้ก็ไม่ได้หลับหรอกก็คืออาบน้ำเสร็จนอนดูหนัง
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ขึ้นไลฟ์สักหน่อย
อืม
อ่าเมื่อคืนก็เห็นเขาไปแซวอยู่เหมือนกัน
อืม
<chuckles>
นั่นแหละก็เห็น เห็น เห็นอยู่เมื่อคืนก็เห็นว่าแอนไลฟ์สดอยู่นะคะ
เออ ใช่เพราะว่า
นี่นะคะ
เพราะที่จริงว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะแต่ว่าก็ก็อยากจะไลฟ์ขายของ
มัน ใช่
เอออยากจะไลฟ์ขายของเออเราก็อยาก
มันเหนื่อยตรงที่ว่าแดด แดดจัดมากเมื่อวานนี้
อืม
เมื่อวาน แต่ดีนะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนาะ
ใช่วันนี้
ที่แดดแบบร้อนจะร้อนน่ะ
ใช่
อุ๊ยแต่เมื่อเย็นนี้ตอนที่เรากำลังประมาณช่วงหกโมงน่ะ
อือฮึ
พายุเด้
ใช่ไหม
ฟ้ามืดมากเลยนี่มองมาจากเนี่ยมันจะมีพายุตรงเนี้ย้
เหรอ โอ ตรงนี้ใช่ไหมก้อนเมฆดำใช่ไหม
เออเรามองมามืดหมดเลยนะแล้วทางนู้นมองเห็นไหม
ก้อนเมฆดำ อืมแต่ว่าเมื่อคืนมองอ่ะ
เออ
มันมองไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่ามันจะมีตึกบัง
ค่ะ
มันจะมีตึกนี้บังนะคะ แล้วก็เราก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ
เออ ค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่า อ่ะ แอน แอน รถ นี่นะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบ เออ ถ้าฝนตกลงมาก็ดีนะ แต่เมื่อคืนนี่ฝนไม่ตกนะ
อืม
ฝนไม่ตก
โอ๊ยแต่ฝนไม่ตกแต่ว่าพายุเนาะ
นี่นะ ใช่ ใช่พายุเข้า
เห็นเอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่พากันไปเที่ยวไม่พากันไปเที่ยวไปอะไรก็เนี่ยค่ะ
มัน
เอฟซี
ไม่ไหว
มันเหนื่อยล้าแล้ว
มันเหนื่อย
เพราะว่าเรานั่งหน้าศาลทั้งวัน
อ่ะ อ้าวใช่เมื่อวานเนี่ย
ไลฟ์สด
มันมันตรงกับวันที่หนึ่ง
อืม เออ
เนี่ยเราก็เห็นว่าพี่น้องยูทูบเบอร์อะ หน้าศาลอะ
เออ
กรี๊ดกราดกันมากเลย
กรี๊ดกราดกันเต็มเดียวเลย
ใช่ กรี๊ดกราดกันมากเลย
อุ๊ย
แต่ทีนี้ก็เลยว่า เอ๊ะ มันคนของเรามีใครโชคดีบ้าง
คนของเรามีใครโชคดีบ้าง
อืม ใช่ เมื่อวานนี้
แล้วมีใครมีใครเมื่อวานเนี้ยที่เราตื่นเต้นที่สุด
อ่า เมื่อวานนี้เราเห็นว่าคุณพอลลี่นะ คุณพอลลี่ได้รางวัลใหญ่เหมือนกัน
เออ โรงโอ้จ้ะ
ก็ได้หลายใบ ได้หลายใบ ใช่อันนี้
โอ้
อันนี้ไปดูคลิปของคนอื่นมานะ แต่ไม่ได้ไปดู
ค่ะ
ไปดูของคุณพอลลี่นะคะ
ค่ะ เออ
ทีนี้เราก็คิดว่า โอ้ เดี๋ยวเราต้องไปตรวจของ เอฟ ซี เราบ้าง เพราะ เอฟซี
เออๆ
ฝากซื้อ
ค่ะ
อ่ะ จริงๆอ่ะ เอฟ ซี ฝากซื้อสิบใบ แต่พี่อ่ะซื้อเกินให้เขา
อืม
สิบเอ็ดใบ
<laughs>
ก็ถ่ายให้ เอฟ ซี เห็นหมดแล้วนะว่าเราซื้ออะไรให้เขาบ้าง
เออ อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากปิดบังเนาะ
เออ แล้วถูกไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่ถูก
พอตรวจแล้วนะคะไม่มีสักใบเลขท้ายเลขหน้าไม่มีถูกเลยนะคะ
ค่ะ เมื่อวานนี้เราได้ข่าวว่า ลุงจิมมี่เนาะ
อือฮึ
กรี๊ดแต่เช้าเลย
ใช่
กรี๊ดตั้งแต่ออกแปดสาม
อือฮึ
โอ้โหลุงจิมกรี๊ดแต่โอ้โหเราก็ดีใจเนาะ
อือฮึ
รีบวิ่งไปดูแล้วเขาตามหาแอดชัยทำไม
ใช่ ไม่แน่ใจนะว่าแอดชัยถูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
เขาตามหาแอดชัยเพราะว่าลุงจิม
อืม ๆ
ซื้อสามใบ
อือฮึ
เขาเอาแค่สองใบ
อืม
ขายให้แอดชัยหนึ่งใบ
อ
ที่ออกแปดสามเมื่อวานนี้
ืม ก็เลยได้ทั้งคู่เลย
ได้แอดชัยไปด้วย
อืม ได้แอดชัยไปด้วย แล้วทีนี้
เออ
เมื่อวานเนี่ยเห็นแอดแอนพูดนะว่า เออ แบบ
เออ
หนูได้นะ
เออ
เอกชนใช่ไหม
ใช่ได้เอกชน
อืมแล้วได้เบอร์ห้องด้วยนะ
ได้เบอร์ห้องด้วย
วันนั้นวันนั้นที่มาพักอะ แอดแอนบอกว่า
เออ
"พี่เฟื่องนี่ไงเบอร์ห้อง"
ใช่แอดแอนพักห้อง
เรา เออ ก็ สองหนึ่งศูนย์ก็เลยบอกว่า
สองหนึ่งศูนย์
"อาไม่เป็นไรแอดแอน
อืม
อ่า อยากได้ก็เอาไป" คือเพราะว่าเฟื่องเป็นคนที่แบบไม่เล่นไง ก็เลยว่าใครอยากเล่นอยากซื้อก็
เออ
มคือ
ใช่
คือ หนึ่ง
ใช่ใช่
การที่เราไม่เล่นเพราะเราไม่มีโชคด้านนี้อืม
เออ
เราไม่มีดวงด้านนี้ นี่ก็เลยบอก
อืม
เอางั้นแอดแอนเอาไป แล้วผลสุดท้ายแอดแอนก็ได้
ใช่
แล้วตื่นเช้ามา
ตื่นเช้ามา เอฟ ซีทุกท่าน
มี อื้อฮือ
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยเอฟซี
แอดแอนน่ะค่ะโชคดีอีกแล้วน่ะค่ะ
นี่นะฮะนี่
สอง ตัวหน้า
นี่ค่ะเอฟซี
สองตัวหน้าน่ะค่ะ สองตัวหน้าน่ะค่ะ
เดี๋ยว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 นี่ค่ะ
สองตัวหน้านี่นะคะโอ้โฮสองเก้าแปด
สองตัวหน้านะคะนี่ค่ะสองตัวหน้า สองเก้าแปดนะสี่ใบนะฮะสี่ใบนะเอฟซี
โอ้ สี่ใบ โอ้โฮสุดยอดเลยนะคะเอ๊ะ ส
โอ้โหแบบ
เลข เลขหน้า เลขหน้าอย่างงี้เขาคิดยังไงเหรอ?
ใบละสี่พัน
โอ้ ใบละ สี่พัน
ใบละสี่พัน เอฟซี
อ
นะฮะนี่ค่ะ
ืม ได้ หมื่นหกเลย
นี่หมื่นหกนะ เอฟซี
อื
นะก็
ม
คือแบบคือเมื่อเย็นเนี่ยเข้าห้องมานะไม่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะตรวจลอตเตอรี่นะ
อืม อือฮึ
เมื่อกี้ไลฟ์สดไม่รู้คิดยังไง
อืม ถึงตรวจลอตเตอรี่
ก็เลยบอกว่าอ่ะซื้อลอตเตอรี่มา
อืม ๆ
เดี๋ยวขอเช็คเช็คลอตเตอรี่ก่อนเผื่อได้รางวัล
อืม อืม
เพราะว่าเราเราเราได้เอกชนนิดหน่อย
ค่ะ
จ่ายค่าห้อง
อืม
ค่ากินค่าอะไรเงี้ยนะคะนี่ยังไม่ได้ช่วยค่าน้ำมันพี่แมวนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเช็คก่อนเผื่อได้มีรางวัล
อืม อืม อืม
พอเช็คอันดับแรกเช็คใบเช็คใบนี้ก่อน
อืม
เช็คใบที่สองสองเก้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม อือ ๆ
พอเช็คปุ๊บมันขึ้นอยู่ที่หน้าจอว่า
อืม
ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัล
อืม
เลขท้ายหน้า
อืม
สามตัว
อืม
เข้านั้นแหละ เอฟ ซี น้ำตาไหลเลย
นี่เป็นความโชคดีนะคะ
สั่นเลยแบบ แล้วแล้วอย่างหนึ่งมันสองใบด้วยไงโอ้โหแบบเราไม่รู้หรอกว่ามันคือใบละสี่พันเราไม่รู้
อะ อืม เราก็ตื่นเต้นเนาะ อืมอือฮึ อืม
คือเรารู้แต่ว่าเราถูกเราดีใจตรงนั้น
อืม อืม
เออสองใบ
อืม
แล้วทีนี้พอเช็คไปอีกสามใบสามใบนั้นไม่ถูก
อืม อืม
นี่ค่ะพอมาเช็คอีกใบนี้สองเก้าแปด
ถูกอีก
หกแปดหนึ่งถูกอีกสองใบ
ถูกอีก
เอฟ ซี เนาะ คือแบบ ตอนนั้นตอนนั้นสั่นมากเลย
ตื่นเต้นดีใจเนาะ อืม
สั่นแล้วก็อุ้ยร้องไห้ออกไลฟ์สดเลยนะ
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ก็บอกเป็นอะไรอีก
อืม
ถูกอีกใช่ไหม หรือว่าอะไรเงี้ย เอฟซี
อืม
ก็อยากเห็นเนาะ เพราะเราก็บอกว่า
อืม
เอฟ ซี ถูกอีกสองใบ
อืม
ถูกอีกสองใบ
นี่เห็นไหมคะ ก็ความโชคดีของแอดแอนนะคะเนาะ
แล้วก็เลยถามว่าเอฟซี มันมันใบเท่าไหร่ เขาบอกว่าใบละสี่พันเลยนะน้องแอน
อืมๆ อืม
สี่ใบเนี่ย
อืม
หมื่นหก
อืม
โอ้ พี่เฟื่อง
อืม
คือคือคือพูดไม่ออกอะ <coughs> พูดไม่ออกเนาะ
เข้าใจๆ อืม
ก็ว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะ <laughs> ไปไปก็เรียกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปรำเนาะ
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเราไปรำ
อา อานั่นน่ะค่ะ
<laughs> นะคะเดี๋ยวเราไปรำไหว้ผลไม้เนาะนะคะเดี๋ยวคือพ่อปู่ให้พรเรา
ใช่ค่ะ ใช่
เนาะให้โอกาสเรา
ค่ะ ค่ะ
นี่ขนาดพูดนี้ก็ยังสั่นนะ
อืม
ยังตื่นเต้นไม่หายเลย
เข้าใจอยู่ สเพราะว่าเฟื่องก็แสดงความยินดีกับแอดแอนนะที่ได้โชคใหญ่นะคะเนาะ
นะคะ ค่ะ อืมขอบคุณนะคะค่ะ เนี่ยนะคะ
คือจริง ๆ อะ ถ้า ถ้าบางคนก็จะคิดว่า เออ ได้แค่นี้มันเป็น
อืม
มันไม่ใช่โชคใหญ่
อืม
แต่จริง ๆ มันเป็นโชคใหญ่สำหรับพวกเราที่ใช้
สำหรับพวกเรา
ใช้ชีวิตอยู่ที่จำปาดงในการใช้จ่ายทุกอย่าง
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นก็ยินดีกับแอดแอนมากนะคะเราก็เราก็ยินดีนะ
ค่ะขอบคุณแอดเฟื่องเนาะ
เพราะว่าเฟื่องเองก็เป็นคนไม่ค่อยมีโชคด้านนี้
ค่ะของเฟื่องกดถ่าย กดถ่าย กดถ่ายตรงนี้กัน
นี่นะคะก็ อะ
เออกดถ่ายเออ อืม โอเค
นี่ นี่นะคะ
นะคะ ก็ขอบคุณพี่เฟื่องเนาะนะคะ
อะ
ก็
นี่
เขาเรียกว่าเดี๋ยวพวกเราก็จะเดินทางไปที่หน้าศาลนะขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะ
ที่
นี่แอดแอนก็อะดีใจน้ำตาไหลเลยนะคะ
ให้กำลังใจนะคะที่ เอ่อเราให้ <laughs> มี
อืม
มีโชคมีลาภขอบคุณพ่อปู่ปาริจิตนะคะ ขอบคุณเอฟ
อือฮึ
ซี ทุกท่านด้วยเนาะที่ให้กำลังใจเรา
ใช่
นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกรายได้หนึ่งที่เราเก็บไว้เนาะที่จะสร้างต่อเติมบ้าน
อาเดี๋ยวแอดแอนก็จะได้เอา
นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แอดแอนก็จะได้เอาปัจจัยส่วนนี้นะคะก็ไปต่อเติมบ้านของตนเองนะคะ
subscribe ด้วยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทีพี Coffee ที พีซี ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ที่จำปาดงนะคะ ก็แสดงความยินดีกับแอดแอนนะคะ ที่มีโชคกันในวันนี้นะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอ้ยชุดนี้สวยว่ะ
กดซับสไครบ์ ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ